Okay, welcome back my channel นะครับ Welcome back for my class and welcome back everyone for my school นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากเราพักผ่อนไปนะครับ ก็ we come back with Halloween festival. So today we will know about Halloween vocabulary. The word for today is Halloween Day นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์วันฮาโลวีนนะครับ ก็เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เผื่อวันพรุ่งนี้มีกิจกรรมนักเรียนจะสามารถตอบได้ The first word is the ghost. The ghost. The ghost ก็คือผีนะครับ ภูตผีปีศาจนะครับคำแรกนะ Number two. Okay, the second word is it's about pumpkin. Okay, pumpkin ก็คือฟักทองนะครับ วันฮาโลวีนเนี่ยต้องมี pumpkin ก็คือฟักทองต่อไปนะที่เราจะเจอในเวลาเขาจัดประดับตกแต่งวันฮาโลวีนเนี่ยมันนอกจากจะเป็นพวกผีแล้วนะ จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่ามันต้องมีก็คือ is about the black bat หรือ bat ก็ได้นะครับ ก็คือตัวค้างคาวนะครับ ค้างคาวนั่นเองนะครับ มีอะไรอีกบ้าง อาจจะมีตัว black cat ก็ได้นะครับ black cat ก็คือแมวดำนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะถูกประดับตกแต่งไว้นะครับ อาจจะเป็นรูปปั้น อาจจะเป็นตุ๊กตามาใส่ไว้ อีกตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์ที่วันฮาโลวีนต้องมีก็คือ is about spider. Spider. Spider ก็คือแมงมุมนะครับ แมงมุมที่มันแบบจัดใยแมงมุมจัดให้น่ากลัวจัดให้ดูว่าวันนั้นน่ะคือเราต้องการจะหลอกผีว่าเราเป็นผีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผีเขารู้ว่าเราเป็นผีเนี่ยเขาจะไม่มาทำร้ายเรานะครับ นี่เป็นความเชื่อของเทศกาลฮาโลวีนนะครับ เพราะฉะนั้น Jack Lantern เนี่ยนะครับเขาจะมาดูว่าบ้านไหนที่ไม่จัดประดับตกแต่ง ถ้าไม่จัดเขาก็จะไปเอาชีวิต เพราะฉะนั้นทุกบ้านก็เลยต้องการที่จะปกป้องชีวิตของคนในบ้านก็เลยต้องจัดกิจกรรมนี้ แล้วก็แปลงกายให้ทุกคนกลายเป็นฮาโลวีนนะครับ Time to say goodbye. The word for today is Halloween. Practice everyone, make you better. ฝึกทุกวันนะครับ บ๊ายบาย.